Monster kill.
เอาละครับ วันนี้เรามารับบทเป็น Survivor นะครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Dead by มือถือกันอีกเช่นเคยนะฮะ ตัวที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นตัวน้องเฟิงหมินนะ เป็นตัวที่ผมชอบเล่นแล้วก็เล่นอยู่ประจำนะครับ เพราะว่าน้องน่ารักดีนะ เป็นอาหมวยนะฮะ เดี๋ยวนะ ปั่นเครื่องนี้ก่อนเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดสกินทองนะ ที่อยู่ในตู้สุ่มกาชานั่นแหละครับ ซึ่งมันผ่านมาแล้วแหละนะ อย่างที่เคยบอกไปครับ ผมสุ่มได้แต่ของ Survivor <laughs> ของเดวิดคิงด้วยนะ ตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้มาเหมือนกัน แต่ว่าของดาไวรู้สึกว่าผมจะมาเล่นไม่ทันนะครับ ก็เลยไม่ได้ของตัวดาไวนะ เพื่อนเจ็บ2ตอนนี้ อ้าวล้มแล้ว1เรียบร้อยนะครับ การเล่น Survivor ครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย เราอยากเล่นตัวไหนนะครับ เราก็สามารถหยิบตัวนั้นมาเล่นได้ตลอดนะ เพราะว่า Survivor นั้นมันไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรครับ นอกจาก perk นะ perk ประจำตัวของแต่ละตัวนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ perk นี้ไปอยู่กับตัวอื่น เราก็แค่เล่นตัวนั้นนะครับ ให้มันปลดล็อก perk อย่างที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับ แล้วที่เหลือถ้าเราชอบตัวไหนเราก็เอาตัวนั้นมาเล่นนะครับ เห็นว่ามันเท่ก็ซื้อมาเล่นซะ แค่นั้นเองนะฮะ
Okay.
โอเคเพื่อนกำลังย่องๆไปช่วย รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่เจ็บอยู่นะครับ เฮ้ย <laughs> เจอเดอะเรดนะครับ หรือว่าตัววินวอล์กนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะหลบมาช่วยเพื่อน อุ้ยล้มเร็วเกิน บอทหรือเปล่า เจ็บยังวิ่งมาช่วยแบบนี้น่าจะบอทนะ เดี๋ยวขอดึงเพื่อนลงมาก่อน
Okay.
โอเคครับผม โอ้โห โชคดีไปนะครับ เขาตีโดนเพื่อนนะเมื่อกี้ ตีโดนเพื่อนบนตะขอนะครับ ก็จะไม่มีใครเจ็บ มา เรียบร้อย <laughs> ล้มอีกแล้ว แย่แล้ว แย่แล้วทีม ดึงขึ้นมาหน่อย มาเพื่อน ช่วยกัน ช่วยกัน โอเคมา โดด ชึบ ตามหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะตามนะครับ เห็นไหมมีขีดแดงๆอยู่ เขาน่าจะหายตัว ตอนเนี้ย มาแล้วฮะ ตามหลังผมมาแล้ว กับการจุกเดอะเรดครับ หาหน้าต่างให้ได้ครับ เราต้องโดดหน้าต่างให้ทันตอนก่อนที่เขาจะออกจากการเฟดนะ เขาจะตีเราไม่โดนครับ ดูก่อน มา โอเค เขาข้ามหน้าต่างนะครับ เราก็ไปทางนี้ ตรงนี้วนได้พักหนึ่งครับจนกว่าเขาจะได้บัตรลัดนะ อุ้ย ตัวนี้น่าจะใจร้อนนะ <laughs> เราเล่น Survivor ครับเราต้องดู killer ด้วยว่า killer ในตานั้นๆเขาเล่นแบบไหนนะฮะเขายัดไม้หรือเปล่าเขาใจร้อนรีบตีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับหันมองอุ้ยตอนนี้เขาเริ่มเดินเร็วแล้วน่าจะโดน โอเค ต้องฉีกครับ เดี๋ยวขอฉีกไปหาไม้สักแผ่นหนึ่งได้ไหม บนไม้ได้นะครับตอนนี้ ปึ๊บบนตรงนี้แหละน่าจะได้อยู่พักหนึ่งนะครับตามหรือเปล่าตาม เอา ไปแล้วไปพังเครื่องครับ ไปพังเครื่องแล้วก็หายตัวแล้ว เขาพังเครื่องเฉยๆนะครับ ไปแล้วไปไหนไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวขอฮิวก่อนนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนปั่นเสร็จ ปั๊ม โอ้เพื่อนล้ม เดี๋ยวขอไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะเผื่อได้แอบไปช่วยนะ มา เครื่องนี้เกือบครึ่งแล้วเดี๋ยวเราปั่นต่อเลยแล้วกันนะฮะ เราต้องเน้นปั่นไฟนะครับไม่ใช่ว่าวิ่งเล่นกับฆาตกรนะ <laughs> โอเค จะ60แล้ว จะ70แล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วไป <laughs> โอ้โลภมากโดนตี <laughs> น่าจะวิ่งได้ให้เร็วกว่านี้นะ พลาดพลาดพลาด เคาะระฆังป้องป้อง ต้องไปฮะตัวนี้รีบตีนะครับเป็นตัวที่ใจร้อนน่าดูเลย ต้องตายยากครับไม่งั้นโดน ตรงนี้วนไม่ได้ครับเพราะว่ามันรอบสั้นเกินไป พลาดอีกแล้ว ไม่น่ากระโดดเลย ไม่เป็นไรครับตอนนี้เหลือแค่2เครื่องแล้วก็ผมเพิ่งโดนแขวน น่าจะพอได้อยู่นะครับ โอ้ยดิ้น <laughs> เรียบร้อย อ๋อ <laughs> ไปแล้วนะครับ อ๋อสองคนนั้นเขานั่งฮิวกันอยู่ใต้ตะขอนะ ซึ่งไม่นานก็น่าจะโดนตี <laughs> นั่น เรียบร้อยฮะ นิสัยของบอทเลยนะคือนั่งฮิวกันใต้ตะขอ น่าจะวิ่งไปแอบสักหน่อยนึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับจะได้ปลอดภัยหน่อย มีเพื่อนวิ่งมาช่วยนะครับ โอเคมา ช่วยช่วยช่วย ล้มอีกแล้ว ฮิวฮิวฮิวเลยนี่ เมื่อกี้ฮิวใต้ตะขอนะเราก็จะฮิวใต้ตะขอเหมือนกันเนี่ยเอาดิ <laughs> เนี่ยเลียนแบบบอทนะฮะ มา เรียบร้อยครับทีนี้ก็ปล่อยให้เขาฮิวกันนะผมจะไปช่วยนะครับ แขวนตรงนี้นะครับ แอบไว้ครับเนียนๆ ชึบ ไปแล้ว แล้วก็ช่วยครับ มา เพื่อนลงมา ลงมา กลับไหม ผมว่ากลับนะ น่าจะกลับมา น่าจะกลับมา โอ้บอทแน่นอนครับ ผมจะฮิว ผมดักหน้าเลยนะ เฮ้ย มันมาครับ มันมา มันมา ชึบ ไม่น่าจะตามผม จังหวะแบบนี้เขาไปตามผมหรอกนั่น เราต้องตามคนเจ็บนะครับ เพื่อที่จะซ้ำให้ตาย สถานการณ์ ย่ำแย่แล้ว <laughs> เพื่อนจะตายแล้วคนหนึ่ง ตอนนี้เหลือ2เครื่อง ไหวหรือเปล่า น่าจะไหวอยู่มั้ง เดี๋ยวผมดูก่อน เขาจะมาทางนี้ไหม ผมว่าน่าจะตามนะ น่าจะมานะ น่าจะมาดูแหละ มาหรือเปล่าวะ มาไหม อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เห็นแล้ว โดนเลย นี่ฮะ ตีไม่โดนนะครับ ปั๊บ โอ้ตรงนี้มีหลุม หายตัวอีกแล้วนะครับ หายตัวอีกแล้ว ชึบชึบมาแล้ว รอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกระโดด รอป้องป้องก่อน โดดเลย นั่นไง ไม่โดนนะฮะ เขาจะชอบใช้จังหวะพุ่งในการตีนะครับสำหรับตัวเดเรทนะ จังหวะพุ่งจากการเฟดอะนะ พอออกจากการเฟดปุ๊บ มันจะพุ่งได้นะครับ เดเรธพุ่งนิดนึงนะ ชึบ ยังไง ยังไง กลับครับ กลับมาทางนี้ มาทางนี้ ฮึบ ไม่โดน โอเค โอ้ย อะไร เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นไหม <laughs> เกมมันวาร์ปฮะ โอ้ย เรียบร้อยเลย ไม่น่ามาเสียเพราะบั๊กเลยเนี่ย มันมาเป็นอะไรตอนจุกวะ เฮ้ย ได้อีกสักกี่รอบวะเนี่ย โอ้โห ไม่น่าพลาดอะไรแบบนี้เลยอะ เหลือเครื่องเดียวแล้วอะ ทันไหมเนี่ย ทันอยู่มั้ง ปึ๊บ โอเคครับ โดนละ ก็ได้บัตรลัดแหละ <laughs> เรียบร้อยครับ ต้องดิ้นละจังหวะนี้ เพื่อนกำลังปั่นอยู่นะครับ แต่ว่าแยกกันนะ เหลือเครื่องเดียว แยกกันปั่น มา ดิ้น ทำได้แค่ดิ้นเนี่ย ดิ้นให้สุดชีวิตเลย เฮ้ย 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 จะหลุดนะเนี่ย เฮ้ย ทำเป็นเล่น จะหลุดนะเนี่ย หินเจียว อีกนิดเดียว หลุด อู้ ไม่หลุดจริงด้วย มา อีกยกหนึ่ง เดี๋ยว ขอ สักตั้งเลย <laughs> มา <laughs> หมั่นไส้ มา เรียบร้อยครับ เพื่อนปั่นเสร็จนะ ผมว่าทิ้ง ต้องทิ้งผมชัวร์ เพราะว่าเขาต้องไปไล่ประตูนี่ครับ ถ้ามาไล่ผมต่อตรงนี้มันได้นานน่ะ เขาน่าจะรู้นะ รอด2แน่นอนถ้าไม่ไล่ประตูใช่ไหม ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีโนวันหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้แคะโทเทมเลยนะ ถ้ามีนี่แย่เลยนะ ผมก็เจ็บอยู่ด้วยนะครับโอเค พูดยังไม่ทันจบเลย โนวันจริงๆด้วยนะครับ ช่วยไม่ได้ครับต่อให้ไม่เจ็บก็ช่วยไม่ได้เอาแล้วเขาไปไหน รู้สึกว่าจะกลับไปหาผมหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนคนนี้เปิดจะเสร็จแล้วนะประตู ช่วยไม่ได้ครับต้องออกครับ ต้องออกฮะ ให้เพื่อนฮิวซะหน่อยหนึ่งเอาแต้มนะครับ มาแล้ว ต้องออกแล้วฮะช่วยไม่ได้ครับ ต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะมันช่วยไม่ได้ฮะไม่งั้นตายหมด เรียบร้อยครับผมวันนี้ <laughs> ก็หนีออกมาได้ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะสำหรับตานี้ ได้ 23,000 ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่น Survivor ที่เจอกับ The Wraith นะฮะ ก็ขอบคุณ Survivor แล้วก็ขอบคุณ Killer นะครับที่มาเล่นด้วยกันในเกมนี้นะครับสนุกมากๆเลยนะ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece.